กินข้าวเอ้ยกินข้าวกินข้าว กินข้าวกันเลยกินข้าว กินข้าวกับต้มปลาต้มมันอร่อย ต้มมันปลา <laughs> ต้มมันปลาใบปอ แซ่บ แซ่บอีหลี <laughs> เออ ไปก่อนกินได้เลยมาเนาะ มากินข้าวด้วยกันเว้ยกินข้าวกินข้าวกินข้าวกับต้มปลาใบปอ ต้มมันอร่อย อร่อยจมูใครจะว่างวันละแล้วแต่ว่านู้ ยึกไม่กินข้าวก้อนวะค่ะ ไปว่างวันแล้ววะ <laughs> ว่างวนกินข้าว <laughs> ปลาตะเล็กแกงปลา ด้วย แต่คำดี อะไร <laughs> ปลาเค็ม หอมดีเนาะหอมห่วยๆเลย ปลาเค็มมาหอมห่วยๆเลย ปลาเล็กเนาะ
หอมห่วย
หอมห่วยๆเลยปลาเค็ม มันตักข้าวได้นี่ค่ะตักไม่ถึง ตักให้เรือเก่งเนาะ <laughs> พอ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 อีกนิดเลยอีกนิดนึง <laughs> มากไปหน่อย จะกินกับวันนี้
กินกับพริกไปเลย
ฮะ ปลาเค็ม ครับปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็ม เราหลอดหลอดหลอดจีนหลอดจีนไอ้ไอ้ หลอดจีนหลอดจีน หลอดตีนหลอดตีน กินข้าวได้ปลา ปลาแล้วก็มากินข้าวดิพี่น้องเอ้ย ได้ปลาประมาณ200วันนี้ มีปลาเบนปลาเบน ได้ ปลาประมาณ 200 กว่าถ่ายพี่น้องเอ้ย ปลาชิงชั่งเรา ได้ทุกวัน นี่ปลานี่ราคาดี ปลาแบน ปลาแบน ก็ขอสวัสดีมาเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามให้ด้วย เห็นแล้วอย่าลืมครับ ต้องทำมาหาแดก